มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมอบแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์สูบน้ำบาดาลพร้อมติดตั้งระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับโรงเรียนบ้านหนองฮีตำบลเมืองเต่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ ที่โรงเรียนบ้านหนองฮีตำบลเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามรองศาสตราจารย์ดรประสบสุขฤทธิเดชผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นประธานในพิธีมอบแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์สูบน้ำบาดาลให้กับโรงเรียนบ้านหนองฮีโดยมีนายยงยุทธศรีประดู่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองฮีเป็นผู้รับมอบทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันจากนั้นอาจารย์สราวุธดาแก้วรองผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้นำคณะเจ้าหน้าที่นักศึกษาสาขาอุตสาหกรรมศิลป์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและวิทยากรตัวคูณร่วมถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และระบบสูบน้ำบาดาลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับโรงเรียนบ้านหนองฮีรองศาสตราจารย์ดรประสบสุขฤทธิเดชกล่าวว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้น้อมนำพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยเน้นการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นซึ่งทางสำนักบริการวิชาการได้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลที่ตำบลเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยพบว่าทางโรงเรียนบ้านหนองฮีประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำในการเกษตรด้านอื่นๆนอกจากนี้โรงเรียนได้ทำบ่อบาดาลไว้แต่การสูบน้ำขึ้นมาใช้ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจึงได้จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยได้นำแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำใต้ดินมามอบให้กับทางโรงเรียนบ้านหนองฮีพร้อมทั้งทำการติดตั้งระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับโรงเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะ